สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถยันมานะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะคะ ตัวนี้ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะสำหรับ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ตัวนี้นะคะ สภาพดีมากๆ ใบมีดด้านหน้าจากของใหม่ ยังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าค่ะ และโรตารี่จอบหมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์สี่สูบค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ เดิมๆเลย ตัวนี้รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ สำหรับ ห้าสิบเอ็ด แรงตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถใหม่ใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ดูสภาพรอบๆคันนะคะ สีสันตัวรถเดิมๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านยางนะคะ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ ห้าสิบเอ็ด แรงคันนี้นะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ พี ที โอ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นรถไร่นะคะ ใช้งาน พี ที โอ น้อยมากๆนะคะ พยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ ตัวนี้มาพร้อมโรตารี่จอบหมุนนะคะ เป็นโรตารี่ของยันมาโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ รถสภาพสวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าโอนจองได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ ใครสนใจก็โทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ สำหรับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะคะ จะส่งให้ฟรี มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะ ใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ ทางร้านมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจก็โทรกันได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ